เดี๋ยวจะมาดูสถานการณ์ บ้านเมือง ดูชีวิตเรานี่แหละ ไม่มาดูใครหรอก เหนือการควบคุม แปลว่าเราควบคุมมันไม่ได้สถานการณ์ เราก็ต้อง ปรับวิธีคิดที่ตัวเราเอง ไพ่ยิปซีที่มีทั้งหมด 78 ใบ อันนี้จะเป็นสำรับเล็ก เหมาะสำหรับคนหน้าตาดี น่ารักน่ารัก ว้าว ถ้าดูสถานการณ์ปัจจุบัน เอาเป็นว่า เราดูไว้นี่เลยดีกว่า เดือนมิถุนา ครับ เดือนมิถุนา ว่ามันจะเป็นยังไง ภาพรวมมันไม่ได้เจาะลงตัวบุคคลนะ แต่ว่าสถานการณ์ รอบๆตัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไง นะครับ เราควรจะไปกระโดดน้ำตาย หรือจะไปวิ่ง ให้ควายขวิดตายไหม เราควรจะไปฉีด กันพิษสุนัขบ้า หรือกันคนบ้าอำนาจ หรือเราควรจะไป เม้งกะโหลกมันสักทีไหม หรือสู้ไม่ได้ก็เป็นพวกมันไปเลยไหม เราควรจะเดินทางไป ทางเรืออีโปง ฉีด วัคซีน ที่อเมริกาหรือประเทศจีนกันดีไหม ถ้ายิปซีเขาจะมีมนต์ขลังหรือความแม่นยำของเขาโดยอัตโนมัติ นะครับ การตีไพ่ก็ควรตีละเอ้ย วิธีเราทำไงก็ทำอ่ะ เริ่มครับ จากการตัดไพ่ก่อน ไพ่ยิปซีคือส่วนหนึ่งของชีวิต ไพ่ยิปซีไม่ได้ดูแค่แม่น ไม่แม่นนะ จริงๆมันลงลึกไปมันคือการวิเคราะห์นะ กรีดออกมา เป็นครึ่งวงกลมนะครับ จากนั้นก็จะใช้มือซ้าย นะครับ หยิบมาทีละใบ ทำไมต้องหยิบทีละใบ ทำไมต้องใช้มือซ้าย เพราะว่า มือซ้ายมัน คนส่วนใหญ่ไม่ถนัด การทำอะไรที่เราไม่ถนัดแล้วต้องทำเนี่ย มันก็จะเกิดการอะไรอะ ตั้งใจมากกว่า เอาไง คือความเคยชินอะ ถ้าเราถนัดขวาเราให้หยิบปุ๊บปุ๊บปุ๊บความเคยชิน มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก แต่หยิบก็ได้ไม่ว่า คือ ไม่คิดกันเพิ่มอะ ถ้าตั้งใจอ่ะ ไพ่แม่นอย่างเงี้ยแม่นอยู่ที่การตีความผมตีความแบบวิเคราะห์นะ ผมไม่ได้ตีความเป็นโหราศาสตร์ 1,000,000% ไม่ใช่นะ ไม่มีทุกศาสตร์อ่ะผมอะ ให้รู้ว่า เนี่ยเครื่องมือเราทำได้อยู่แล้วทำไมเราต้องทำอย่างเดียวถ้าเราทำได้หลายอย่าง นะครับ ควรจะหยิบทีละใบนะ บางทีคนที่ แบบว่าวัดดวงอ่ะ วัดดวงหรือว่าแบบมาลองของทดลอง ความเชื่อกูไม่เชื่อว่ามันจะแม่นเลย มันจะสังเกตง่ายบางทีแม่งหยิบปั๊บทีเดียวเลยตรงกลางปึ๊บ10 ใบ บางทีมันก็หยิบริม10 ใบซ้ายขวามันก็หยิบขึ้นไปบางคนแม่งก็เริ่มที่ตัวแรกบางทีไว้จบตัวสุดท้าย แล้วมันก็หยิบเรียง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 หลายคนวิธีการมันก็ดูได้ ผมก็หยิบในวิธีของผมแหละ10 ใบ ตั้งจิตเอานะ เปิดไพ่เพื่อชาวโลก ประเทศไทยคนไทย ที่หลอน มารกำลังจะครอบดวงจิตอยู่ มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นไง ดูจากการตีความและการวิเคราะห์ด้วยผมจะเริ่มหยิบใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่งไม่ออกใบที่หนึ่งแล้วไหนอยากมาออกมาเลยหนึ่ง นายอย่ามั่วเข้าไป หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะออกมาสอง สาม เก้า ก็ได้มาตัวแรกก็ได้10ไม่สำคัญแล้วหยิบตรงไหน การเรียงไพ่ก็เรียงแบบธรรมดา โดยทั่วไป ตามตำราจารย์ขุนทอง จารย์ขุนทองก็เป็นคนเอาเข้ามาคนแรกของประเทศไทย เพราะนั้นก็ ทำตามที่เขาบอก มันก็จะมีแตก ความคิดกันไปแตกหลากหลายวิธีไปเรียงเป็นสามเหลี่ยมเป็นพีระมิดเป็นครึ่งวงกลมเป็นเกือกม้าเป็น คอนโดมิเนียมเป็นรองเท้าส้นตึกอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเรียงแบบทั่วไปแบบเขาเรียกว่า Celtic Cross ก็เรียงแบบนี้ ใบที่หนึ่ง ผู้ชายอ้วน9ถ้วย The World นี่สองสาม เก้าเหรียญ สี่แข็ง แข็ง แข็ง ถ้าไม่ขึ้นนะแปลกถ้าขึ้นนะเป็นปกติ หลายคนที่เข้าใจผิดว่าไพ่ที่แรงที่สุด dark สุดๆคือไพ่ Death นะครับจริงๆไม่ใช่นะนี่เนี่ยแรงสุด ไพ่ Hanged เนี่ย ไปหยิบมาทำไมไม่รู้ ก็อยากมาก็มา จริงๆมันต้องต่อนี้แต่พื้นที่ไม่พอมาต่อนี้ใบที่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตามนี้นะครับ ความหมายตามตำแหน่งอันนี้ความหมายตามตำแหน่ง อันนี้สถานการณ์นะ สถานการณ์ ก็ไม่ได้อยากไม่ได้เตรียมอะไรนะครับคืออยากทำก็ทำเลย หวังว่าจะมีประโยชน์ ก็ถ้วยเอาตรงๆเลยถ้วยนี้หมายถึงความรัก หมายถึง สุขภาพก็ได้หมายถึง อาหารการกินก็ได้หมายถึงที่พักบ้านพักที่อยู่อาศัยก็ได้9ถ้วย9ถ้วย ตีความตามตำราแม่งแปลว่ารักซ้อน ไม่ได้มีความรักซ้อนอะไรตอนนี้ไม่ได้มีประเทศไทยคงไม่มีรักซ้อนเลยประเทศไทยมีแต่โกงซ้อน ตอนนี้มีแต่ว่า ซ้อนไปซ้อนมา รับลมภูมิในปกปิดไม่เปิดเผย ใช่ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะ ถ้าไม่ใช่รักซ้อนมันก็ต้องเป็นเหตุอะไรซ้อนๆสับสน ไม่แน่ใจ ประมาณอย่างนั้นครับ ตัวส่งผลตัวต่อมาเป็นไพ่ใหญ่นี่คือ The World The World แปลให้ง่ายๆเข้าใจว่าเขาเรียกว่า ความสมดุลความสมดุลแปลว่า มีกินมีใช้ไม่เดือดร้อน อยากเที่ยวก็ได้เที่ยว อยากไปเกาหลีก็ได้ไป อยาก จะซื้ออะไรก็ซื้อได้ไม่ได้เกี่ยวกับรวยกับจนเกี่ยวกับว่า มันสมดุลอ่ะมันพร้อมดูสัญลักษณ์ของไพ่ The World นี่ไพ่ใหญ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 ่ ไพ่ใหญ่จี๊ดๆทั้งนั้นเลยครับ ไพ่เล็กคือ1 2ไพ่ใหญ่คือไพ่ที่ส่งผลกับชีวิตเยอะ ส่งผลกับสิ่งที่เราจับถามนะ อันนี้คือเขาเรียกว่าช่อมะกอกครับช่อมะกอกเนี่ย คือสัญลักษณ์ของความสำเร็จใครนึกไม่ออกก็ลองไปเปิด เน็ตดูเปิด YouTube ดูเวลารถแข่งเขาแข่งกันอ่ะคนที่หนึ่งเขาจะมักเอาขึ้นมีคล้องคอ นั่นแหละครับเขาเรียกว่าช่อมะกอกสัญลักษณ์ความสำเร็จเนี่ยช่อมะกอกไปเริ่มเทิมไอ้ตัวนี้ก็ มีช่อมะกอกนะแต่แม่งเล็ก ใช่ป่ะ มาแน่แต่ช้าหน่อยอันนี้คือความสำเร็จ ตัวนี้ล้อมตัวนางฟ้าไว้ มีวัวมีสิงโตมีนกอินทรีมีคน เราต้องมารู้ไหม ถ้าเราไม่ได้ออกไปออกข้อสอบอะไรก็ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกดูหน้าไพ่ดูจากหน้าไพ่อะ เราก็สามารถรู้แล้วว่ามันดีหรือไม่ดีมันดีตรงไหนหรือมันไม่ดีตรงไหน เสน่ห์ไพ่ยิปซีคือ โดยเฉพาะหน้านี้นะของมิสพาเมล่าโคแมนสมิธอ่ะเป็นคนวาดไว้ ลายเซ็นเขาจะเหมือนกันหมดเลยป่ะมีลายเซ็น เขาจะมีเหมือนกันหมด ดูดิ อ่ะไหน เห็นป่ะ ผมปิดเนี่ยคือ ดูรู้สึกภาพมันไม่ดีเห็นแล้วมันไม่มีความมันไม่ดีอ่ะรู้สึกตลอดเนี่ยปิดไป รู้สึกดีเลยเห็นไหมถูกไหมแต่พอเปิดมันหยิบมาแล้วก็ต้องเปิดมัน ไพ่แฮงแมนเนี่ย รากศัพท์อ่ะ ทำไมผมถึงบอกว่ามันแรงแรงกว่าไพ่เดทไพ่อะไร ไพ่แฮงแมนคือการสูญเสียการเสียน้ำตาการหลั่งน้ำตามันเกิดขึ้นแน่ๆอันนี้ไม่ใช่ดวงผมนะอันนี้คือดวงประเทศชาตินะ ไม่ใช่ดวงประเทศชาติอ่ะดวงสถานการณ์โดยทั่วไปของ ผมดูโดยทั่วไปอ่ะ ก็คงผมไม่ดูให้พม่าผมก็คงดูเกาหลีพม่าก็ชัดเจนแล้วตายทั้งประเทศ <laughs> มันไม่ใช่ดวงผมด้วยไม่ใช่ดวงผมตั้งจิตแทน คนไทยแทนคนที่อยากรู้แค่นั้นเอง ที่เขาต้องห้อยเนี่ย หัวเนี่ย หมายว่า ถ้าสมมติเราดูอย่างนี้ มันไม่ดูน่ากลัวใช่ไหม ดูดีได้เลยไพ่จริงๆมันอยู่อย่างนี้ ตัวที่12หมายเลข12หมายเลข3ไพ่เดฟป่ะ ใช่ แต่นี่แรงกว่า คือผู้ชายคนนี้ไปรู้ความลับอะไรมาบางอย่างว่า ถ้าคุณต้องการเป็นความเป็นอมตะคุณจะต้องกรีดข้อมือข้อเท้า แล้วห้อยหัวลงมา อยู่แบบเนี้ย10 วันห้อยหัวลงมาเป็นเวลา10 วัน แล้วคุณจะได้ความเป็นอมตะ ถ้าให้ตีความไม่ใช่ตีความ ให้เราพูดกันให้เข้าใจเงี้ยทุกอย่างมันต้องแลกอยู่แล้วทุกอย่างมันต้องมีการแลกเปลี่ยนอยู่แล้วไม่มีอะไรที่ไม่ต้องแลกแลกทั้งนั้นทุกเรื่องว่าจะอะไร คุณอยากกินหมูกระทะคุณก็ต้องมีเงินไปแลกถูกป่ะ คุณอยากได้ความรักคุณก็ต้องเอาความรักไปแลก คุณอยากให้คนเกลียดคุณก็ต้องไปกวนตีนเขาอะแลกด้วยการโดนกระทืบออกมา <laughs> ว่าทุกอย่างมันคือการแลกเพราะนั้น จริงๆก็มีที่เขาก็มีชื่ออะไรผมจำไม่ได้ มันไม่ผมไม่ได้เอาไปออกข้อสอบให้แปลคร่าวๆเพราะทำไมมันถึงแรงเพราะว่าทำไมต้องแปล เมื่อ เขาทำมาระยะหนึ่งใกล้ๆจะ10 วันแล้วแหละประมาณ 7-8 วันแต่ว่าชิบหายแล้วทนไม่ไหวแล้ว คือจะตายข้าวปลาก็ไม่ได้กินหัวห้อยอย่างขนาดเนี้ย สุดท้ายเนี่ย การแลกของเขาคือการแลกกับเสี่ยงกับความตายถ้าเขาตายเขาก็ไม่ได้เป็นอมตะแต่ถ้าเขาไม่ตายเขาเป็นอมตะ เท่าที่รู้จากตำราหลายๆตำรา เท่าที่ผมรู้ได้คือ เขาไม่ไหวแล้วกูอยู่เงี้ยตายหาจริงๆแน่กูไม่อมตะแน่แล้วว่า ใช้วิธีการแบบโหนไปโหนมาเหวี่ยงตัวเหวี่ยงตัวไปเหวี่ยงตัวมาจับก้อนหินได้แล้วเขาก็ หาวิธีรอดไปได้ แต่มันก็แลกด้วยการ เฉียดตายเพราะฉะนั้นไพ่แฮงแมนคือการเสียเพื่อจะได้อะไรมา หรือว่าจะเรียกว่าเหตุมันซวยก็ได้นะครับเหตุมันซวยก็ได้ จริงๆผมบอกแล้วว่าไพ่ถ้วยมันก็เรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นแฮงแมนน่ะ ในช่วงระยะเวลาเมษมิถุนาเนี่ยที่ผมบอกว่าผมดูไพ่ในมิถุนาใช่ไหม จะมีการสูญเสียอีก